สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนน้ำรีสอร์ทแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าด้านหน้านะคะ ที่เป็นทางเข้านะคะ อันนี้ก็จะมีหลายโซนนะคะ ด้านหน้า ตอนนี้เรามาก็ฝนตก ด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูป สวยมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะไปโซนทะเลเดือดกันนะคะ โซนทะเลเทียม อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านในรีสอร์ทนะคะ
น้ำเหรอ น้ำก่อน
อ่ะ
ที่เขาปิดนะไอ้คิว
เล่นน้ำตรงไหน เออ เดี๋ยวอีคิวเดี๋ยวเขาปิดนะ เล่นไปดูโซนผีสิงก่อนไหม
โอ้โหย
ตรงนู้น ไม่ ตรงนู้นเขาก็จะมีไอ้นี่ด้วยทะเลอ่ะ
ตรงนู้นมีสิ่งนี้ออกไปนู่นเออมันทะเลนี่นะ
ตรงนั้นเขามีทะเลด้วย
มันทะเลเดือดเออมา
อะไรกระเทียมเหรอ
ใช่ ทะเลเทียมไม่ใช่ทะเลกระเทียม
ผมมองจะทอดหมวก
ระวังลื่นนะ บอกตัวเองนี่แหละ เออ อ่ะเร็วเร็วเร็วเดินมาเร็ว เร็ว
ไม่เอา
อ้าวทำไมเล่า ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเข้ามาที่บ้านถ้ำผีสิงนะคะ
ปิดหมดแล้ว
ปิดหมดแล้ว <laughs> ดิ
คนแล้ว
พนักงานเขากลับหมดแล้วมั้ง
พ่อออกเลย
อันนี้ไปเขาลับแลไหม
ออกเลย
ไปเขาลับแลไหม
ไม่เอาไปไม่เอาอะไปบอกบอลดีกว่า นี่อิงไปบอกบอลไหนบอกบอลเอ้า อยู่ไหนอะ บอกบอลมันอยู่ไหน บอกบอล
อันนี้ก็จะเป็นทะเล แต่ตอนนี้ทะเลขึ้นสงบ
แค่นี้เหรอแค่ตรงนี้ไหม เล่นก็ไม่มีอะไรไม่มีคลื่น
ตรงนู้นมันเล่นบ่อยก็ไม่ตรงนี้
มันมีอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มันไม่มีคลื่น
มันตื้นตื้น
น้ำเย็น
แม่ลงไปทำไม
ป๊าป๊าลงไปขึ้นทางนู้นดิ จะเดินไปมาทางเมื่อกี้เหรอ อันนี้คือเขาปิดแล้ว แต่เสียค่าเข้าเต็ม โห สุดยอดมากเลย ทริปนี้มาขาดทุน ไม่ <laughs> ได้ขาดทุน คือ เออ
มันตื้นขนาดนี้
อ้าว
พี่อิงมันตื้นขนาดนี้มันจะยืนเลย
อันนี้คือบ้านผีสิง อันนี้เราจะเดินทางไปที่ จุด เล่นน้ำอีกหนึ่งที่
โอ้ไม่คุ้มเลย
เมื่อกี้ล้มไปหนึ่งที
ไม่น่ามา
เกือบ หนูล้มเจ็บมั้งหนูเจ็บเลย คุณแม่นี่เดินช้าจริงๆ
อ้าว เป็นอย่างนั้นไปอีก
ผู้ใดบอก
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เล่นเปลี่ยนตัว
อันนี้เราทะลุมา
เฮ้ยอันนี้ก็ได้
อย่าวิ่งตรงนู้น
อันนี้
นู้นน้ำตกไหลนู้นป่ะ
อิคคิวไปเที่ยวไหน เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะสวนผึ้งรีสอร์ท สวยมากเลยค่ะ สวยตรงมีแค่ หมอกและควัน อันนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ว จุดใหญ่ที่เล่นน้ำกัน ด้านนี้ก็จะมีโซน ที่ไม่โดนฝนนะคะ อยู่ข้างใน เห็นเด็กโป๊เลย หนาวอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อ เสื้อกับแม่ใส่ เสื้อ ได้เข้าดงนั้นเดี๋ยว ขาแย่ลงขาแค่น้ำก่อนให้มันนี่ก่อน นั่งลงขาวางมาขาแช่น้ำก่อนเย็นไหม เดี๋ยวไม่ลงนะเดี๋ยวฟ้าติดก่อน
สวยสวยสวย
แช่ลงนะ